สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ วันนี้เราจะมาชวนทำขนมปังทอดกันอีกแล้วค่ะ เป็นขนมปังทอดไส้กรอกนะคะ แล้วเราก็จะขึ้นรูปน่ารักน่ารักแบบนี้เลยสำหรับคนที่จะทำขายนะคะ อันนี้เป็นไอเดียที่ดีมากๆเลย แล้วขนมปังนะคะ ไม่อมน้ำมันแล้วก็นุ่มมากๆ พิเศษก็คือสูตรนี้ไม่ต้องนวดค่ะ แค่ใช้ช้อนคนๆจบเลย แล้วการตวงของเรานะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นถ้วยตวงค่ะ ไม่ได้ใช้ตาชั่งนะคะ ใช้เป็นถ้วยตวงกับช้อนโต๊ะ คนไม่มีอุปกรณ์หรือว่าอุปกรณ์น้อยสามารถทำได้เลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย เริ่มจากตัวนมนะคะ วันนี้เราใช้นมจืดอุ่น หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ หลายคนถามว่าทำไมเราใช้แต่นมอุ่น ใช้นมธรรมดาได้ไหม ใช้ได้ค่ะ แต่ว่านมอุ่นเนี่ยจะทำให้ตัวยีสต์ทำงานได้สะดวกขึ้นแค่นั้นเอง จากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ วันนี้เราใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ ใครไม่มีก็ใช้น้ำตาลทรายขาวได้เลย คนให้น้ำตาลทรายละลายสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ยีสต์ลงไป หนึ่ง ช้อนชาครึ่งค่ะ จากนั้นก็คนนะคะให้ตัวส่วนผสมเข้ากันดี ขั้นตอนนี้ใครจะพักยีสต์สักห้านาทีก็ได้นะคะ เพื่อดูการทำงานของยีสต์ แต่ว่าเราใช้ทุกวันนะคะ เรามั่นใจว่ายีสต์ของเราขึ้นแน่นอนก็เลยจะไม่พักนะ แล้วเราก็จะใส่ไข่ลงไปนะคะ หนึ่งฟอง ไข่เนี้ยให้เราเหลือไข่ขาวไว้เล็กน้อยนะคะ ประมาณนี้ก็พอค่ะ เอาไว้ตอนขึ้นรูปนะคะ แบ่งไว้แค่เล็กน้อยก็พอค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดี ทยอยใส่แป้งลงไปนะคะ เราจะใช้แป้งทั้งหมด หนึ่งถ้วยตวงครึ่ง ใส่ลงไปก่อน หนึ่งถ้วยตวง จากนั้นก็เติมเกลือลงไปนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แป้งที่เราใช้ในวันนี้เป็นแป้งขนมปังนะคะ เนื่องจากแป้งสาลีอเนกประสงค์ของเราหมด ถ้าใครมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำมันพืชลงไป สาม ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันที่เราใช้ในวันนี้เป็นน้ำมันดอกทานตะวัน ใครจะใช้น้ำมันตัวไหนก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องกลิ่นเรื่องสีของน้ำมันปาล์มก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ใส่แป้งที่เหลือลงไปนะคะ ครึ่งถ้วยตวง จากนั้นก็คนเลยค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ คนประมาณสัก สี่ห้า นาทีค่ะ เขาก็เข้ากันดีแล้วนี่ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำแรปมาปิดไว้ค่ะ เอาผ้ามาคลุมพักแป้งของเราไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนนี้แป้งของเราก็ได้ที่แล้ว เราก็นำเขามาขึ้นรูปนะคะ วิธีขึ้นรูปง่ายมากๆเลย ให้เรานะคะโรยแป้งนวลลงไปก่อน แป้งนวลที่ใช้ก็เป็นแป้งที่เราใช้ทำขนมปังนี่แหละค่ะ โรยลงไปเยอะนิดนึงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาติดเพราะว่าแป้งเขาจะนุ่มมากๆเลย จากนั้นก็แบ่งแป้งเป็นสามส่วนค่ะ เป็นสามส่วนเท่าๆกันนะคะ แล้วก็คลึงให้เป็นเส้นยาวๆค่ะ แล้วก็รีดนะ รีดเนี่ยไม่ต้องหนาหรือบางมากนะคะ ประมาณสักครึ่งเซนได้นะคะ จากพื้นขึ้นมานะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูความหนานะคะ ว่าประมาณไหน ก็รีดไปจนสุดเลยนะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ความหนา เสร็จแล้วนะคะ ก็พับค่ะ พับเป็นสามส่วนนะ แบบนี้นะ ตามในภาพเลยนะคะ เนี่ยค่ะ พับเข้าหากันแบบนี้ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็จะรีดแล้วนะคะ รีดตรงนี้รีดเบาๆนะคะ ไม่ต้องแรงนะ นี่ค่ะ ประมาณสักหนึ่งเซนนะคะ สำหรับความหนาของตัวแป้งนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เรานำไส้กรอก ไส้กรอกนี่แล้วแต่ชอบเลยนะ ใครจะใช้รสไหนก็เอาที่ชอบเลย แล้วก็นำมาวางตรงกลางไว้แบบนี้นะคะ พันสักประมาณสองรอบนะคะ แล้วก็ใช้ไข่ขาวที่เราเหลือไว้นะ แปะตรงปลายค่ะ แล้วก็คลึงค่ะ ปิดตรงปลายให้เรียบร้อยนะคะ คลึงให้เรียบร้อย อย่าให้มี เอ่อ เขาเปิดมานิดนึงไม่ได้เลยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวตอนเอาไปทอดเนี่ย เวลาเขาฟูขึ้นมาเนี่ย เขาจะแตกออกนะคะ เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะคะ สำหรับตัวไส้กรอกก็ตัดหัวตัดท้ายนะคะ จะได้ออกมาน่ารักน่ารักเนาะ นี่ค่ะ ก็ ม้วนค่ะ ประมาณสักสองรอบอย่างที่บอก ตัดค่ะ แล้วก็เอาไข่ขาวแต้ม ไข่ขาวจะดีมากๆเลยนะคะ เขาจะไม่หลุดเลยเวลาเราเอาไปทอดเนี่ย แต่ว่าเราก็ต้องปิดให้มิดด้วยนะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาขึ้นรูปจนเสร็จเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ จะได้ตัวไส้กรอกแล้วก็พันขนมปังเรียบร้อยแบบนี้ทั้งหมด เก้า อันนะคะ หลังจากที่เราขึ้นรูปเสร็จแล้วก็นำเขาลงทอดในน้ำมันร้อนๆได้เลยค่ะ เราจะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการทอดนะคะ นี่ อันนี้น้ำมันเขาจะร้อนไปนิดนึง เดี๋ยวเราจะปรับเขาลงนิดนึงนะคะ เพื่อให้ ตัวไส้กรอกของเราค่อยๆทอดไปเรื่อยๆนะ นี่ค่ะ ก็ทอดไฟกลางค่อนอ่อนไปเรื่อยๆ กลับไปกลับมานะคะ ให้เขาได้ความร้อนทั่วๆกัน ไส้กรอกของเราก็จะออกมาน่ารักน่าทานแบบนี้เลยค่ะ นี่ก็ทอดให้เขาเหลืองทั้งสองด้านแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ตักขึ้นจากความร้อนได้เลย พักเขาไว้ให้สะเด็ดน้ำมันดีนะคะ แนะนำนิดนึงว่าเวลาจัดเสิร์ฟให้จัดเสิร์ฟตอนที่เขายังอวบๆบวมๆแบบนี้นะคะ มันจะน่ารักมากๆเลย อันนี้เราพักนานไปนิดนึงนะคะ ตัวไส้กรอกที่ทอดเนี่ย มันก็จะออกเหี่ยวๆนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังมีความน่ารักอยู่นี่ค่ะ แต่เรื่องรสชาตินี่ confirm เลยค่ะว่าสูตรนี้อร่อยจริงๆ อร่อยมากๆ รสชาติเนี่ยไม่แพ้เตาอบเลยนะคะ แล้วสูตรนี้ก็ไม่อมน้ำมันด้วย ใครจะทานคู่กับซอสมะเขือเทศหรือจะทานเปล่าๆก็อร่อยค่ะ รับรองเลยค่ะว่าสูตรนี้ถูกใจคนทั้งบ้านแน่นอน สำหรับคนที่จะทำขายนะคะ ลองทำดูเป็นไอเดียที่น่ารักและดีมากๆเลย ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ